สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกเล่าในเรื่อง Cyberbullying ก็คือการระรานทางไซเบอร์ครับ ก็มีเรื่องปัญหาสาเหตุ และก็แนวทางแก้ไข มีอะไรบ้างก็มารับชมกันครับ ลักษณะของการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ หรือระรานทางไซเบอร์ หรือ Cyberbullying ครับ ก็อาจจะมีหลายคน อาจารย์นักวิชาการหลายคนก็อาจจะให้ความหมายเป็นภาษาไทยหลายแบบหลายถ้อยความนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่จะเอามาบอกเล่านะครับ จะพูดถึง Cyberbullying เนี้ยมันคืออะไรนะครับ มันก็คือพฤติกรรมการรังแกคุกคามนะครับ หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ใจผ่านช่องทางเทคโนโลยี เช่นโซเชียลมีเดียครับข้อความทางโทรศัพท์ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ โดยมีลักษณะสำคัญก็คือเจตนาให้ร้ายนะครับ แล้วก็ พูดถึงเรื่องการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์นะครับ มันก็นี่แหละครับก็ถึงจะให้เห็นนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผู้กระทำนะก็สามารถที่จะซ่อนตัวตนปกปิดตัวตนได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างสถานที่ หรือไม่ได้อยู่ต่อหน้าซึ่งกันและกันนะครับ มันก็ยังมีผลกระทบอยู่ต่อเนื่อง แล้วก็มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็พฤติกรรมบางทีก็อาจจะมีการเล่นเสนอซ้ำทำซ้ำบ่อยๆนะครับ ก็นี่แหละก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของลักษณะการละลานกลั่นแกล้งทางไซเบอร์นะครับ ทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องประเภทของการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ มันก็มีอยู่หลายแบบนะครับ อย่างเช่นเอามายกตัวอย่างนะครับ หนึ่ง การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับ สอง การส่งข้อความด่าทอนะครับ สาม การแอบอ้างเป็นผู้อื่นนะครับ แล้วก็การสะกดรอยตามทางไซเบอร์นะครับ หรือเป็นลักษณะว่าติดตามรังควานอย่างนี้ครับ แล้วมีประเภทว่าการใส่ร้าย การล่วงละเมิด การกีดกันนะครับ แล้วก็มีการประเภทหลอกลวงอีกต่างหากนะครับ ล่อลวงหลอกลวงข้อมูลส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ปัจจัยที่ส่งผลต่อการละลานหรือกลั่นแกล้งทางไซเบอร์นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น การที่ว่านะครับ การใช้เทคโนโลยีอย่างไม่มีการควบคุมอย่างเนี้ย การเลียนแบบพฤติกรรมจากคนอื่นนะครับ การขาดทักษะการเห็นอกเห็นใจนะครับ การมีแนวโน้มก้าวร้าวโดยธรรมชาติอย่างเนี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าเหมือนที่กล่าวมานะครับ มันก็มีภาพมันก็อาจจะปนๆกันไปนะครับ ก็คือ ดังที่เห็นนะครับ สิ่งที่มันส่งผลต่อการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ทางสังคมอ่ะความเครียดในครอบครัวใช้เวลาบนโลกออนไลน์มากเกินไปเนี่ย การที่ว่าผู้ปกครองไม่กำกับดูแลนะครับ อิทธิพลของสื่อที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงผลกระทบในการที่ว่าเรื่องละลานทางไซเบอร์ มันจะมีผลกระทบยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่น ผลกระทบทางด้านจิตใจนะครับ อาจจะเกิดความเครียดซึมเศร้าวิตกกังวลนะครับ แล้วก็ผลกระทบทางด้านพฤติกรรม อย่างเช่นอาจจะมีการแบบว่าพฤติกรรมก้าวร้าว การถอนตัวออกจากสังคมนะการใช้สารเสพติดอย่างเนี้ยครับ ต่อมาผลกระทบทางด้านการเรียนอาจจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนลดลง ขาดสมาธิอย่างนี้นะครับ ไม่อยากไปโรงเรียนนี่ก็เป็นไปได้นะครับ และก็ซ้ำร้ายเนี่ยผลกระทบที่รุนแรงขึ้นครับ อย่างเช่นอาจจะมีการแบบว่าฆ่าตัวตายอย่างนี้ครับ มันก็เป็นไปได้นะครับ คือผลร้ายของการละลานการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์นะครับ ทีนี้เราจะรับมือยังไงนะครับกับเรื่อง Cyberbullying ครับหนึ่งเอาง่ายๆครับ บางทีเราพบเจอเนี่ยแจ้งผู้ใหญ่ผู้ปกครองครูอาจารย์ที่เชื่อถือได้นะครับ ว่าเอ้ยมันมีการกลั่นแกล้งนะ หรือเราโดนแบบนี้นะนะครับ ก็ต้องมีการบอกผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ การบล็อกนะครับ เพื่อเป็นการตัดการติดต่อกับผู้ที่กระทำครับ แล้วต่อมานะครับ การที่ว่าให้มีกระบวนการให้การปรึกษานะครับ ในด้านจิตวิทยานะครับ ก็มีส่วนช่วยนะครับ แล้วต่อมาการให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องสิทธิส่วนบุคคล การใช้สื่ออย่างมีความรับผิดชอบ แล้วก็ที่สำคัญทักษะการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลนะครับ เป็นการที่ว่าพัฒนาทักษะเพื่อนำทางแล้วก็ใช้สื่อดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพครับ นี่แหละครับก็เป็นตัวอย่างสาระน่ารู้ในเรื่อง Cyberbullying ครับ ปัญหาสาเหตุแนวทางแก้ไขครับ ก็เป็นคลิปสั้นสาระน่ารู้ในวันนี้ครับ ก็สวัสดีครับ